สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะให้คุณผู้ชมมาดูต้นมะเขือต้นนี้นะคะ ซึ่งกำลังนะคะติดลูกมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งนะคะต้นมะเขือนะคะกำลังติดลูกติดผลแบบนี้นะคะ เมื่อมีศัตรูพืชนะคะ มีพวกเพลี้ยนะคะ จะทำยังไงล่ะคะ เราจะต้องแก้ไขนะคะคุณผู้ชมเพลี้ยนะคะ นี่มักจะอยู่ตามยอดนะคะ ยอดของต้นพืชต้นมะเขือแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะเขือหรือว่าต้นพืชผักชนิดอื่นนะคะ เมื่อติดลูกติดผลมาแบบนี้นะคะ แล้วเกิดเพลี้ยนะคะคุณผู้ชม เราต้องยับยั้งและป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้เพลี้ยนะคะ และศัตรูพืชนะคะรามไปเยอะกว่านี้นะคะ เมื่อนะคะมีเพลี้ยนะคะเกิดขึ้นกับต้นพืชนะคะ ก็จะทำให้ต้นพืชนะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตไปเลยนะคะ แล้วก็ผลนะคะผลที่ได้แบบนี้นะคะ ก็จะเน่าไปเลยนะคะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมีวิธีนะคะมาบำรุงต้นพืชต้นมะเขือนะคะ พร้อมนะคะ ป้องกันและยับยั้งพวกศัตรูพืชเช่นเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นวิธีนี้เลยนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นนี่เลยค่ะผงขี้เถ้าถ่านนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในผงขี้เถ้าถ่านนะคะจะมีแร่ธาตุนะคะ ที่จะบำรุงต้นไม้นะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะ ที่เราจะ นำไปโรยรอบๆโคนต้นไม้นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ แล้วก็นะคะทำให้เป็นปุ๋ยหวานนะคะใช้โรยรอบๆโคนต้น ผลไม้นะคะ ก็จะทำให้มีรสชาติที่หวานนะคะ นอกจากจะเป็นปุ๋ยบำรุงต้นพืชแล้วนะคะ ก็ยังจะนะคะช่วยนะคะไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะคุณผู้ชมสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะมีพวกวิตามิน B รวมนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงให้ต้นพืชของเราสดชื่นแข็งแรงนะคะ ติดดอกติดผลเร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่งบำรุงรากให้แตกรากเยอะเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นผงชูรสนะคะคุณผู้ชมสำหรับผงชูรสนะคะ จะช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่งบำรุงรากฝอยนะคะทำให้รากฝอยของเราแข็งแรงนะคะ เพื่อที่รากฝอยนะคะ จะชอนชัยไปหาอาหารนะคะ มาเลี้ยงลำต้นและใบนะคะ เลี้ยงทุกส่วนของต้นพืชต้นไม้นะคะคุณผู้ชม และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีจะนำนะคะผงขี้เถ้าถ่านนะคะคุณผู้ชมจะใช้เป็น 1 แก้วหรือครึ่งแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามที่คุณผู้ชมมีเลยนะคะ จากนั้นแม่วีจะเติมนะคะผงชูรสนะคะ พูนๆเลยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมผสมไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราเตรียมน้ำเลยค่ะน้ำเปล่านะคะเติมเครื่องดื่มชูกำลังไปเลยนะคะ1ฝานะคะ ต้นไม้สดชื่นแข็งแรงนะคะโตเร็วนะคะคุณผู้ชมใส่ไปเลยนะคะจากนั้นเราก็จะนำไปราดรดนะคะ แม่วีก็ใช้นะคะนี่เลยผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ที่แม่วีได้ผสมกับ ผงชูรสนะคะเราก็โรยๆไปเลยนะคะ โรยรอบๆเลยนะคะคุณผู้ชมรอบโคนต้นเลยนะคะ อย่างละ 1-2 ช้อนนะคะต่อกระถางนะคะคุณผู้ชม เราใช้วิธีนี้นะคะ2 อาทิตย์ต่อ1ครั้งนะคะบำรุงไปเลยนะคะนี่ค่ะบำรุงแล้วก็ไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ นำนะคะ น้ำนะคะที่เราผสมนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ราดรดลงไปเลยนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรและวิธีนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไปทำตามได้เลยนะคะบำรุงต้นพืชนะคะไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงในต้นพืชนะคะคุณผู้ชมนะคะต้นพืชของเรานะคะก็จะกลับมาเขียวงามนะคะ ลูกก็จะไม่เน่านะคะเมื่อเราป้องกันและกำจัดศัตรูพืชไปแล้วนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ